เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ยนี่นี่
ที่นี่ที่ที่ที่ไหน
นี่พวกนาย โกนหนวด
ใช่เราไม่ได้เป็นไอ้หนวด
นายไม่ใช่ไอ้หนวด
เราโกนหนวดมาแล้ว
นี่เราคือวัยเรียนนะเนี่ย
ไม่ใช่
วัย
เฮ้ย
นายเป็นอะไรรู้ไหม
เรียนหัวล้าน
นายเป็นไอ้แป๊ะคิ้วดก
เฮ้ย
<chuckles>
แกก็โดกเหมือนกัน
เฮ้ย
ไม่
เอาเป็นว่าครั้งนี้พวกเรากลับมาอยู่ในโรงเรียนแต่โรงเรียนของเรามันไม่ธรรมดาเพราะว่าเรามีไอ้ไม่มีหนวดอีกคนนึงเอ้ยไอ้หมวกขาวนั่นฝาแฝดฝาแฝดพี่กิตดูอ้าว
การตั้งการ์ดตั้งการ์ดตั้งอืม เอ้าใครผลักอะ
เฮ้ย
อย่าผลักฉันสิ
เราคือกลุ่มคนตื่นทำ
วัววัววัดด
ใช่
ี
หวัดดีพวกนายก็มาอยู่ในโรงเรียนนี่เหมือนกันเหรอ
อ้าว
โอ้ใช่
ไม่มามั้ง
เออ
เฮ้ยต่อยมาได้ไหมเอ้ยนั่นนายทำอะไรเอาบุกเก็ตเหรอ
เธอทำอะไรทำอะไร
ผลักผลักเขาไงผลักเขาอะผลักไม่ได้อะ
เดี๋ยวนะฉันไม่เข้าใจอ่ะว่าเขาไม่จัดแต่งทรงคิ้วบ้างหรอทำไมปล่อยให้คิ้วดกขนาดนั้นน่ะ
อ่ะอันนี้เป็นคิวแบบ แปดจี นะ
เศร้าเศร้าหลินเหรอเศร้าหลิน
เอ้าโอ๊ยโทษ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 
โอเคถ้าอย่างนั้นแล้วก็เราสำรวจสิ่งผิดปกติตรงนี้ก่อนดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง
ก่อนอื่นเพื่อน เรา เราควรจำก่อนไหมเพราะว่าอันนี้มันชั้นแรกไงเราต้องจำ
ได้ได้ได้งั้นฉันจะจำบริเวณเอ่อตรงนี้นะ
แต่ที่จำน้อยนะ
มีที่เย็บกระดาษแมปแมปแล้วก็มีตู้หนึ่งตู้
งั้นผมผมจังตรงคนนั่ง
พวกนาย
มีเก้าอี้ว่า
นะ
สอนเนี่ยไม่เคยจำถอยไปสิ
ไงจ๊ะ
ฮะ
เฮ้ยจุ๊บแจงอ่ะเธออย่างนี้อีกแล้วอ่ะเธอชอบ
วิชาถ่ายรูปว่ะวิชาถ่ายรูป
เธอชอบวิชา ไอโฟน อ่ะ
ทำไมฉันชอบวิชาถ่ายรูปอยู่แล้วเสียง
เฮ้ยเฮ้ยทำไมมันมีเสียงแปลก
เฮ้ย
อะไร
ๆเมื่อกี้คนทุกคนได้ยินเสียงแปลกๆปะ
เสียงอะไรอะ
ได้ยินครับ
ได้ยิน
มันมีเสียงเหมือนแบบเหมือนมีคนกรีดร้องแถวๆเนี้ย
เอ้า นึกว่าจับได้โถ่เอ้ย
หรือว่ามีใครอยู่ในประตูหรือเปล่าเราสามารถเปิดประตูได้ไหมโอเคเปิดไม่ได้ไม่เป็นไร
อืม ไม่ได้เลยนะ
มีตู้หนึ่งตู้สองเก้าอี้เอียงเอียงแล้วก็มีถังขยะค่ะแบบนี้ฉันคิดว่าฉันจำได้นะร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่ารองเท้าแดงถังขยะหนึ่งแล้วก็อะไรที่วางตรงนี้สามอัน
อ่ะฉันจำมุมเนี้ย ฉันตายละ
ผมจำมุม
อ่ะส่วนฉันคอยเปิดประตูแล้วกันฉันไม่จำคนจำเยอะ
เอ้ยใจเย็นดิ ฉันยังถ่ายไม่หมดเลยปะโถ
เปิด
นาฬิกา แล้วนาฬิกาทำอะไรได้อุ้ย
นี่ไงชั้นหนึ่งแล้วเพื่อน
ชั้นหนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ยตรงนี้ผิดปกติ
นี่เขาบอกว่า wake up เฮ้ยเพื่อนตื่นสิตื่น
โอ้ยใครผลัก
อะไรอ่ะ เขาบอกให้เราตามเจ้าแมวสีขาวไป
แมวขาวคือหยังอยู่ไหน
เดี๋ยวนะ
แล้วไหนคือแมวสีขาวอ่ะ
ไอ้ไดนาไมต์นี่คืออะไรอ่ะ
กอกกอกกอกโลกินเอ้ยเสียงเสียงเสียงมันดังมาจากประตูเนี้ยอ้าว
เอ้ย
จอฟ้า
นายลองเข้าไปสิ
เอาจะได้เหรอ
<laughs>
เข้าไม่ได้อันนี้มันผิดปกติแล้วเราเราต้องกลับไปอ่ะ
เฮ้ยมันมีมันมันมันมีระเบิดด้วยเพื่อน
เอ้ยเพื่อนเพื่อนแล้วแล้วเนี่ยมันมียันขึ้นมาด้วยคือของมันมีเปล่าของที่แล้วอ่ะ
มีมีมีเมื่อกี้มี
มีก่อนหน้านั้นก็มีอยู่แล้วมีเอ้ย
เฮ้ย The The Matrix เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกลับแล้วกลับแล้วกลับ
The Matrix The Matrix เฮ้ย The Matrix
ยังไงอะ
อ้าว
รีบออก
โอ้โห
อุ้ย
วาย
โอ้ผมตายเลย
เมื่อกี้ เมื่อกี้เหมือนเกมมันจะทำลายตัวเองอะทุกคน
ใช่
กลายเป็น The Matrix
แล้วนายเอาประทัดมาเล่นทำไมเขาบอกไม่ให้เล่นโอ๊ย
โอ้โห
ไม่ให้เล่นอะไรแบบนี้ในโรงเรียนเอาล่ะสิ่งที่เมื่อกี้ฉันจดจำนะมีถังขยะมีแมปแงบๆแล้วก็มีสองอันฝั่งของฉันอะร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้ยปลาอะไรเนี่ย
โอเคฉันไม่มี
อื
อ่าฝั่ง
ฝั่ง
ม
ผมโอเคนะแต่พี่หนวดนั่งท่านี้แหละเอ้ยไม่พี่พี่หมวกพี่หมวก
เฮ้ย ตู้มันเตี้ยแบบนี้หรือเปล่าตู้อะมีรองเท้าแดงหนึ่งอันใช่
ใช่ตู้เตี้ยตู้เตี้ยตู้เตี้ยรองเท้ารองถังขยะแล้วก็นี่สามอัน
เฮ้ยมันมีเสียงแปลกๆจริงๆนะ
เฮ้ยเสียงเสียงอะไร เสียงอะไร
เสียงอะไรอะ
เสียงแรก
ซี จี เหรอ
เมื่อกี้ฟูดอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่มันมีเสียงแบบ
เสียงเหมือนชูฉี่อ่ะ
เหมือนคล้ายๆมีคนเปิดกาต้มน้ำทิ้งไว้อะแต่ฉันคิดว่ามันคงไม่มีอะไรหรอกน่าจะเป็นความหลอนของเกม
เอาง่ายๆถ้าผีหรืออะไรโผล่มาฉันฉันจะปาระเบิดใส่
เดี๋ยวนะ แล้ว
ได้เลย
มันมีไอ้ไฟสีเขียวนี่สองด้านเลยเหรอ
เอ๊ะ
ใช่ใช่สิ
ไม่ไม่ไม่ไฟสีเขียวจะ
เป็น
สีเขียวคือ
ส่องมา
ทางที่เราออก
ฝั่ง
เมื่อแบบ
มา
ฝั่งที่เรามา
ว่ารู้ว่าจุดเริ่มต้นของเราคือที่ไหน
อันนี้คือเราออกมาตรงนี้
อ๋อ
อืม
โอเคถ้าอย่างนั้นเราไปต่อนะ
ไปต่อ
ไม่มีอะไรผิดปกติเลย let's go โอ้
ไปต่อคือไม่ผิดใช่ไหม
เดี๋ยวนะ
ไอ้กด E ไม่ได้อะเพื่อน
ต้องมาพร้อมกันหรือเปล่า
เราต้องเข้ามาพร้อมกัน มามามาเข้ามาเข้ามาเข้ามา
กำลังเข้าไป
เข้ามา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 ไปนะ
ไป
อา สาม
ไปกันต่อ
ห้องสาม
Yeah
โอ้ยชั้นสามแล้ว
ผมไปดูมุมพี่ พี่หมวกของผมก่อนแล้วกันนะพี่หมวก มีอะไรผิดกติ ผิดปกติไหมพี่?
ฝั่งของฉันโอเคไม่มีอะไรผิดปกติเลย
อืมไม่มี
หน้าต่างสี่บาน มีประตูเปิดได้ไหม
ตรงนี้มีสามอันมีรองเท้า นี่มันจะง่ายอะไรเบอร์นั้นนะเนี่ย
หนังสือสมุด สาม
เออ
โอ้ไม่มีตู้ไหน
อัน
easy ป่ะ
เปิดได้เลยนะแล้วก็มีที่ดูดซ่วมตรงนี้ด้วย โอ้หรือว่า Demo มันไม่ทำให้เรากลัวทุกคน
อืม
ฉันว่ามันมันน่าจะไม่มีอะไรหวาดกลัวฉันลองเปิดประตูสิ
ใช่เปล่า? แล้วโยนระเบิดใส่พี่หนวดนะ
มีอะไรไหม
เปิดได้ด้วยเหรอ
โยนไงอะ?
ลองดูลองดูว้ายเฮ้ยมันโยนใส่เพื่อนกันเองฉันตายละ
ว้าย
อ้าว ไปทางไหนอะ ทางนี้สิเออ
นี่ไงนี่ไงมาทางนี้เลยเพื่อน
ไม่ผิดก็ไปต่อเลยเพื่อน
ไปกันต่อ
ไม่มีอะไรผิดปกติ let's go
ไปกันต่อ
อ่าชั้นสี่
ชั้นสี่แล้ว
ห้องสี่
เฮ้ยชั้นสี่
yeah
แล้ว
แล้ว ครั้งนี้ฉันรู้สึกไม่ค่อยดียังไงก็ไม่รู้สิ
เอ๊ะ มันเสียงอะไรอะ?
เสียงเหมือนน้ำไหล
นั่นน่ะสินะ
หรือลม
เสียงหึ่ง
เหมือนมีลมดังมาจากในห้องอะ
ๆ
อ๋อโล มีใครอยู่ที่นี่ไหมจ๊ะ
โอ้ พี่เขาก็อยู่เหมือนเดิมอะล
เฮ้ย
ลำโพงนี่มันใหญ่ขึ้นหรือเปล่าอ้าว
ลำโพงมันใหญ่ไปป่ะเพื่อน
ฮะฮะ
เออ
เฮ้ย
อุ๊ย
Attention please.
ฮะ
Lunch break is over.
เฮ้ย เฮ้ย
Please return to the classroom to prepare for the exam.
อะไรอะไร อะไร
Repeat, please return to the classroom to prepare for the exam.
อ้าว โยนระเบิดทำไม?
เสียงอะไรอะ
ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ย มีอะไรโผล่มา โอ้โฮ
เฮ้ย
ประกาศประกาศตอนนี้หมดเวลาเรียนแล้วนะหนูหนู ถึงเวลากลับเข้า
อุ้ย
กลับ ๆ
ห้องเรียน
กลับกลับกลับเพื่อน
ๆๆๆ กลับๆ
เฮ้ยเฮ้ย
ๆ ๆ เฮ้ย อะไรโอ้โ
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ย
ฮอะไรอะ โยนมันระเบิด
โอ้
โยนระเบิดใส่มัน โยนระเบิดใส่มันได้ไหม?
เดี๋ยว
เป็นไรไหมโอ้โห
อุ๊ย ไม่เป็นไรเลยอะ
อันนี้มันคือหลุมอะไรอะพี่กิตลองเดินไปดิ
เราลองออกไปดิ
พี่กิตลองเดินไปดิ
สวัสดีครับ ผมมาอย่างสันตินะครับ ว้าว ๆๆ
แมงโฮมันคือแมงโฮหนีไปหนีไป
ว้าว
ไอ้แป้งไอ้แป้งเรา อุ้ย
แล้วอ้าว
วะอะ
เฮ้ย มันเตี้ยเลย
แป้งแบน
เอ่อผม
สวัสดีอะไรเหรอ
ตัวแบน
ผมติดทำไมฉันถึงมองมุมแบบนี้อ่ะ
เดี๋ยวทำทำทำให้ดู
เกิดอะไรขึ้นทุกคน โอ้ยอย่าเข้าไปอย่าเข้าไปเพื่อน นี่มันไม่ดีเลยเพื่อน
เอ่อ
โอ้ย
ออกมา เพื่อนเอ้ยเอา
Oh no
โอ้ย
พวกนาย
นายกลับบ้านเถอะพวกเราเป็น <laughs>
ตัวพวกเราเตี้ยมากเลยเราเราเป็นเด็กอนุบาลสอง
นายเป็นไอโรเตี้ยหมวกนายก็หลุด
ช่วยด้วย
ฉันเหยียบหัวนายได้เลยเนี่ย
ฉันฉันบักอยู่ที่หลุมแบ็คโฮเพื่อน
ได้โปรดพาพวกเราออกไปจากที่นี่เถอะนะ อย่าแล้วพวกนายจะ
พี่ไไง
อ้อ
นี่ไงพวกนายอยากโดนกลายเป็นเด็กอนุบาลสองเหมือนเราอ่ะ
สวัสดี
มันโดนได้ทีละคนนะเพื่อนใจเย็นมันรอโหลดรี cooldown ชั้นอะไรแล้วอะ
เอาละห้องต่อไป
ฉันสิ
ชั้นสี่ค่ะ
พวกนายคิดว่าห้องนี้ปกติไหมในโซนฝั่งของฉันเนี่ยไม่มีอะไรผิดปกติเลยนะ
ของผมก็ปกติครับ
ดีมากเฮ้ยหนังสือ
อืม
ก่อนหน้านี้หนังสือมันมีสีสีแบบนี้หรอ
มี
มีเห็นมีหนังสือ
มันไม่ใช่หนังสือดำหรอไม่ใช่ดำ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่มันมี
ล้วนใช่ไหม
มีสีมีสี
มันมีสี
ฮะ
โอเคโอเค เฮ้ยฉันว่ารอบนี้น่าจะผ่านไปได้นะยันก็ไม่มีอะไรแปลกไปใช่ไหมพี่
สีขาว
ใช่ ฉันไม่เห็นอะไรแปลกไปเลยนอกจากพวกนายที่หน้าตาแปลก
แหม
แกก็เหมือนกันแหละ
หล่อตายละ
ไอ้หน
นี
วดหนว่ดถูก
นวดท้อง
ไอ้หนวดไม่ม
โกน
นวดท้อง
ี
นวดท้องนวดท้อง
นี่นะนี่นะนี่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 ฉันจะทำการ ถอนหนวดแกถอนหนวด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 
สอนด้วยสอนด้วยสอนด้วย
ไปดีกว่า
ไปไปไปเราผ่านมาชั้นสี่แล้วนะง่ายมาก
สบายอ่ะ ถือว่าชิล
ลุย
อ่าฮะ
ว้
ชั้นห้าแล้วค
อัน
าว
รับ
สวัสดีครับผม
ไม่เห็นจะยากเลย
นี่ไงจุ๊บแจงหนังสืออ๋อฉันเห็นหนังสือจากฝั่งนี้มันก็เลยดำไง
อะไร
เฮ้ยอะไรอะ
อะไรอะไรเกิดอะไรขึ้น
ฮะ
เฮ้ยเมื่อกี้ภาพมัน
อะไร
ได้ยินเสียงแวบๆเหมือนมีผีเลยอะ
แปลกๆอะ เออเมื่อกี้ภาพมันแวบๆอะเฮ้ยนี่ไง
ฉัน อะไร
คุณลองเดินเดินลองเดินดูดิ
อุ้ย
ไม่หรอ
เห็นไหม
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยประตู
เห็นไหม
อุ้ย
อะไรอะ
ประตูมันเหมือนมันเหมือนมีปฏิกิริยามันเปิดเปิดเฮ้ย
ฉันเห็นเลือด
ผี
ฉันเห็นเลือด
ฉันก็เห็นเลือดเหมือนกันอะ
อุ๊ยไปกลับกลับกลับ
แล้วแล้วแล้วเอ้ยฉันฉันเดินไปจนสุดอะ
กลับ
มันจะมีใครโผล่ออก
อย่า
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแป้ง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 
มาไหม อะไรเพื่อน
ถ้าเกิดว่านายเห็นโลกโลกที่มีเลือดเยอะๆนายลองหยุด หยุดอยู่เฉย
อยู่เฉยๆโอเคเพื่อน
ๆแล้วมันแล้วมันจะมีเสียงเพลงอะไรไม่รู้มันจะโผล่มาหรือเปล่า
เอ้ย มันไม่โผล่มันไม่
เฮ้ยมันสั่นอะมันสั่นอะทำไม
อ้า
มันโผล่มามันเป็นคนมันเป็นคนเต็มไปหมดเลยที่มีรอยเลือดโอ้กลับนะกลับนะกลับนะจ๊ะ
มันสั่นอะ
ฉันไม่กล้าดู
บายจ้า
อุ้ย
อุ้ย
กดผิดกดผิด
ใครเขาปาระเบิดนักหนาเนี่ยเลิกถือดิ
จะกด
แล้วประเด็นคือ
เฮ้ย
เสียงอะไรอ่ะ
เมื่อกี้ฉันเห็นควันมันมันกระจายออกไปตรงนอกหน้าต่างเลยที่พวกนายระเบิดกันอะ
ฮัลโหล
เฮ้ยเสียงอะไรอะ
เมื่อกี้ฉันได้เสียงอะไรก็ไม่รู้
เสียงเหมือนประตูมันเปิดเปิดปิดปิดอะนั่นนั่นนั่น ดูฝั่งนั้นดิประตูประตูมันง้างๆแล้วมันเปิดเปิดปิดปิดปะ
ประตูไหนอะ
แล้วก็มีเสียงเหมือนคล้ายๆแบบ
ไม่ใช่นะฉันได้ยินเสียงจี่นายคิดไปเองประตูเปิดปิดตรงไหน
ไม่เมื่อกี้เมื่อกี้ฉันได้ยินได้ยินเหมือนเสียงประตูเปิดปิดแต่ว่าประตูมันไม่เปิดปิดไงมันมีแค่เสียงเฉยๆอะ
เก้าอี้มันพิงอย่างงี้ใช่ไหมเนี่ย
แล้วก็เมื่อกี้ฉันรู้สึกแปลกๆบางอย่างเหมือนมีคนเขียนเหมือนเขียนข้อสอบอะ
ว่าแต่เก้าอี้
อย่างเงี้ย
เออมึง
พิงอยู่อย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
มา
เออลองดูซิมีอะไรแปลกๆอีกบ้าง
ตกลงไงดีเพื่อน
เอ้ยเพื่อน ที่ลำโพงอันนี้มันคือมันคือเล็กแบบนี้ถูกถูกแล้วใช่ไหม เฮ้ยมีเสียงคนหัวเราะด้วย
ปกติ
เออฉันถึงบอกไอ้ลำโพงเล็กเนี่ยถูกแล้วแต่เสียงคนหัวเราะเนี่ยไม่น่าใช่นะฉันว่า
แล้วมันจะมีความเป็นไปได้ไหมล่ะว่าเสียงนี้อาจจะเป็นเสียงแค่แบบว่าให้เราหลอนหูเฉยๆอะ
มันถือว่าผิดปกติไหม แค่หลอนเฉยๆไม่ได้ผิดปกติ
เออ
หรืออย่างไร
เอ้ยเอ้ยไม่รู้
นับไหมเขานับไหม
ลองไปไหมล่ะ
ไหนฉันขอดูสิ ฉันขอดูซิว่าประตูมันเปิดได้ไหมเดินเข้าไปจุ่ม
ขอพัก
อืม
ประตูว่ามันมีใครโผล่มาหรือเปล่าฮัลโหล ฮัล
เฮ้ย
ฉันว่าเสียงจะผิดปกติอ่ะเพื่อน
โหล เสียงผิดแต่อาจจะไม่มีอะไรก็ได้ลองเสี่ยงดูไหมรู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลอง
แน่ใจเหรอ
อืม
ไปลองไปดู
ลองดู
ลองไปต่อ
ไปลอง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 อันนี้เราไปต่อนะ
อะ
เฮ้ย
ฮะ
นั่นไง
ฮะ
เดี๋ยวนี่
เฮ้ยชั้นหกสิบหก
เออเฮ้ย
เฮ้ยนี่เราผ่านมาแล้วเหรอ
จุดไฟให้หัวเผาเพื่อทำการทดลองให้เสร็จสิ้น
จุดไฟ
ฮะ
ให้ตายเถอะแล้วข้างในมีเด็กมีเด็กโดนทดลองเต็มไปหมดเลย เรา
อุ้ย
ผีเหรอ
ต้องจุดไฟ แล้วจากนั้นต้องทำให้การทดลองทุกอย่างมันเสร็จสิ้นโอ
โอ้โห
อุ้ยเมื่อ้กี้โอ้เมื่อกี้ไหนเป็นเด็กไงเพื่อน
my god
ห้าหัวไหนอ่ะ
ทำไมมันจบซะ แล้วเราจะจุดไฟได้ยังไงนี่นี่นี่เอ้ยเอ้ยเอ้ย
โอ้ยไอ้
เฮ้ยหุ่นเดิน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 
เอ้ยเอ้ยเราต้องมองมันตลอดไหมมอง
เอ้ยอะไร
มองมันมองมันถ้าเราไม่มองมันจะเดินถ้าเราไม่มองมันจะเดินหรือหรือมองมันก็เดิน
อ่าถ้าเกิดเราหยุดเดินมันก็หยุดเดิน
ฉันฉันถือไอ้นี่มาแล้วฉันถือน้ำมันก๊าซมาแล้วอะ
มองมันก็เดิน
หาที่ทำการทดลองเร็วเพื่อน ตรงไหนตรงไหน
โอ้ย
น้ำมันก๊าซอยู่ไหนอ่ะ
ไม่รู้ว่ามันอยู่ตามที่ต่างๆอะ แล้วการทดลองต้องไปใส่ตรงไหนอะ
ไม่รู้เลยเพื่อน
ขอดูแป๊บ
ไอ้โครงกระดูกที่มันอยู่นิ่งๆหรือเปล่า
นี่ไงนี่ไงตรงกลางตรงกลาง ตรงกลาง
เพื่อนมองมองมอง
พี่เจ้ ยมันเดินตามมันเดินตามฉันเฮ้ยเฮ้ย
ฉันมองให้อยู่ฉันมองให้อยู่
หมายใส่ผิดได้เลย
เราต้องจุดยังไงอะ อันนี้ไงจุดได้แล้ว
แล้วจุดอีกจุดอีกจุดอีก
หนึ่ง มันมันหนึ่งอันใช้ได้อันเดียว อันต่ออันไปหาไปหาขวดแล้วว้าย
ฉันเก็บมาแล้วเพื่อนฉันเก็บมาแล้วเพื่อน
ว้ายโอ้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 ยมีคนโดนคาบมีโดนคนคนโดนคาบไปกินแล้วครับ
ฉันตาย
ยังไม่ใช่ผม
พี่ครับ พี่กิตช่วยผมด้วยครับ
ฉันเก็บมาแล้วแต่ว่ามันไปไม่ได้ตรงนั้นอ่ะ
โอ้ยปุ๊บ มันมันต้องจุดตรงเอ่อสายตรงสายมันจะมีสายสายอยู่เห็นป่ะสีแดงๆอ่ะเหมือนคล้ายๆเป็นเหมือนไส้เทียนอ่ะ
แป้งอยู่ไหนอะ
หนูกำลังเดินอยู่ อยู่นี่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 ว้าวว้าว
เอ้า
มองไว้มองไว้มองไว้
ว้า
โอ้
วช่วยมอง
มองไว้
god โอ้ god
ช่วยมอง ช่วยมองให้หน่อยช่วยมองให้หน่อยเฮ้ยเดี๋ยวมันจะมา
มองให้ดีมองให้เพื่อนดิเพื่อนจะจุด
มันมาหาผม
ว้าวมันมาหาหนูเหมือนกัน
มันจุดอย่างไร
เลยจะเลยจะได้ไหม เยอะเออมองอยู่มองอยู่ มองอยู่เสมอมองอยู่เสมอถ้าเธอต้องการ มันจุดยังไงอะ เฮ้ยเมื่อกี้เหมือนฉันจุดได้อันเดียวอะแต่อีกอันนึงฉันจุดไม่ได้คืออะไร
อ่า
ต้องช่วยกันมอง
คือเราต้องไปดูตรงกลางก่อนใช่ไหมโอเค
ใช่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  โอเค เรามาเริ่มใหม่นะทุกคน
เนี่ยตอนยังไม่เปิดมันเป็นเด็กทุกคน
ใช่ดิ เราจะเริ่มต้นใหม่ตอนนี้สัญลักษณ์ที่ฉันเห็นมันจะมี L L อะไรสักอย่างไปดูใกล้ๆดีกว่าป่ะ
Elephant
เพราะ
Let's go
วิ่งเข้ามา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  L I C
อ่ะผม ดูดูผีอยู่ผมดูผีอยู่
L I C
โอเคอะ ผมโอ
C A C
แล้วก็
เคอะ
L ทู
มี
ง่าย
N A C C A C แล้วก็ C A C K
โอ้ย มันมีชื่อเรียกที่มันง่ายกว่านี้ไหม
go ไม่รู้อะเอาเป็นว่าเจอขวดไหนก็มา
เอ็นเอซีแอล
จุ้มปุ๊กตรงนี้แล้วกัน
เฮ้ย
วัก เฮ้ยฉันเจอแล้วหนึ่ง
ผมมองผีกลุ่มกลุ่มแรกอยู่
เจอแล้วหนึ่งเจอแล้วหนึ่งเจอแล้วหนึ่ง อุ้ยมันเดินมันเดินได้บางตัวนี่บางตัวมันก็เดินไม่ได้
ใช่ใช่
ใช่ผมมองผี
เออเออ เฮ้ยเออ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 เพื่อน
อย่านะอย่า
อย่านะอย่านะแก
อย่าบอกว่าอย่านะ
อุ้ยไอ้เพื่อนมีคนโดน
ฉันโดนกินอีกแล้วข้างหลังอ่ะไม่มีใครมองให้
โอ้
มีมีไฟแช็กไหมมันต้องยังไง
จุดแล้วหนึ่ง
สองอ้า
มีอีกยังมีอีกยังมีอีก พี่กิตระวังพี่กิตระวัง ฉันเจอ เอ็น เอ ซี ฉันเจอ
ผมเจอ
เอ็น เอซี ฉันจะรีบไปเอา โอ้เราต้องเราต้อง combo อะเราต้องช่วยกัน combo
พี่กินมองไว้พี่กินมองไว้
เบิบเบิบเบิบ
พวกนั้นต้องล่างออกมาให้มันออกมาจากโต๊ะก่อนหรือเปล่า
มองไว้มองไว้ มองไว้ เอ็น เอซี
มองอยู่มองอยู่ มองอยู่
อันที่สาม โป๊ะเรียบร้อย ขาด เอ่อ
T I C L
C A C กับ L I C
แป้งอ่ะ
เอา
พี่กินเลยแค่พี่กินแล้วอ้าว
อ่า ไม่มีคนมองข้างหลังให้ผมไง
อะไรอ่ะ
ไม่มีคนมองข้างหลังให้ผม ผมมองข้างหน้าเต็มเลย
เยอะเกินไปอ่ะเพื่อนเราต้องจับคู่เราต้องจับคู่กันช่วยมองโอเค
โอเค
ก็
โอเค
ประเด็นคือจับคู่คู่ของเราตายแทน
งั้นเรา เรา เราหาก่อนอย่าเพิ่งหยิบ
เฮ้ยมันมา
เราหาก่อน
เหมือนกัน
แล้ว
อย่าเพิ่งหยิบจะบอกว่าหา
เลยเพื่อนเหมือนกันเหมือนเดิมเลย
เฮ้ยแล้วตัวแล้วตัวนี้อะไรอ่ะ ตัวนี้แบบโอ้โหท่ายากฉันเจอตัวเคฉันเจอตัวเค
โอเคหยิบมาก่อนเลย
ระวังด้วยนะ
มาใส่
มีคนรออยู่ข้างหน้าคนหนึ่ง
จุ๊บแจงอยู่ตรงหน้าแล้ว ทุกคนไปใส่เลย
พร้อมกัน
เค
แจงวิ่ง เอาไม่ใช่
เอา เอ็น เอ ปลอม
เอา
เอ
อ้า
มีคนโดนหักคอไปแล้วทำไมหักคอ
ทำไมโดนฆ่าไปแล้ว
พี่แป้งหาเร็ว
เอ็น เอ ปลอม
เจอทำไม เอ็น เอ ปลอม
ปอม เอปอม
อุ้ยตายแล้ว
จุ๊บแจงอยู่ข้างหน้าไหม
ยัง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  อยู่ข้างหน้าแล้วอยู่ข้างหน้าแล้ว
ไม่
ไปไปไปวิ่งไป
ไปเร็วแล้ว
ไม่
โอ้ไม่นะ
เอาไป
โอ้ สุดยอด
ว้าว
โอ้
ที่ไหนเนี่ย
เมื่อพวกเราตื่นมา เราออกจาก โรงเรียนแล้วทุกคนเราออกจากโรงเรียนแล้วเฮ้ยเฮ้ย
Where am I
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ผีหัวเรืองแสง
ไอหัวตอนแรกนี่
โอ้
เย้
เออ
จบ demo จ้า
แล้วนี่ก็คือแค่ demo เท่านั้นนะทุกคนยังมีห้องอื่นๆนะไม่ว่าจะเป็นห้องสมุดห้องคอมห้องเรียนห้องวิทยาศาสตร์นะคะและห้องอื่นๆอีกมากมายรอพวกเราอยู่เกมนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะมาเดือนธันวาคมนะคะยังไงก็ติดตามชมกันด้วยนะ
โอ้
ใช่
ว้า
ใช่ยังหนุกเลย
อยากเล่นไอเนี่ยที่มีแบบดารุมะอะไรอย่างเงี้ยมีปะ
มีนะตัวอย่างมันมีนะ
เอออยากเล่นเหมือนกันนะโอเคถ้าอย่างนั้นใครชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยนะที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย